ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Step Geek แล้วนี้พบกับรายการ Step Gadget รายการที่จะพาทุกคนนั้นไปพบกับ gadget มากมายจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเด็ดจะเจ๋งขนาดไหนเราก็จะรวบรวมมาให้ได้รับชมกัน และถ้าหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมกันแล้วแล้วก็ intro มา
面白い明るいかわいいモダン。StepGeek。
ได้เวลาบอกลาเหล่าบัตรที่ไม่จำเป็นในกระเป๋าตังค์ของเราแล้วล่ะครับ และนี่ก็คือ Wallet Ninja การ์ดใบจิ๋วที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นง่ายขึ้นมากๆ เพราะมันสามารถแทนอุปกรณ์ได้ถึง 18 อัน เป็นได้ทั้งไขควงนะครับ ไม้บรรทัด ที่เปิดกระป๋อง ที่ตั้งมือถือก็ทำได้ คัตเตอร์เปิดกล่องพัสดุ เปิดขวดน้ำ แถมยังงัดแงะของต่างๆได้ด้วยนะ เรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆครับ โดยตัวการ์ดนั้นจะมีช่องประแจทั้งหมด 6 ขนาด ไขควง 4 ขนาด ช่องเปิดของได้ 4 ช่อง ไม้บรรทัด และช่องสำหรับเสียบการ์ดอีกใบทำเป็นที่ตั้งมือถือได้ อย่างเจ๋งเลยอะที่สำคัญนะครับ บัตรตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานไม่พังได้ง่ายๆแน่นอน บัตรใบเดียวทำเราประหยัดเงินค่าอุปกรณ์ต่างๆไปได้เยอะมากเลย เพราะว่าราคาเพียงแค่ 9.99 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 300 กว่าบาทไทยเท่านั้นนะครับ แต่ขอแอบกระซิบไว้นิดนึงนะครับ ว่าราคาในไทยเนี่ยถูกมากๆ ลองไปหาช็อปมาติดตัวกันไว้ดูนะ ใครชอบทำกระเป๋าตังค์หายหรือว่าชอบลืมเอาไปวางไว้ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางบ้างครับ ขอแนะนำนี่เลย Cashew Smart Wallet กระเป๋าตังค์ที่มาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ ถ้าเผลอเอาไปวางไว้ตรงไหนหรือว่าไปทำตกเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าของข้างในนั้นจะหาย เพราะว่าตัวกระเป๋าตังค์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือเราได้ด้วยนะ แล้วก็ยังมี GPS ด้วย เวลาเราลืมเอาไปวางไว้ตรงไหน เราก็จะได้ตามหาได้สะดวกสะดวกนะครับ หรือว่าเราหากระเป๋าตังค์ของเราไม่เจอนะครับ ทั้งที่เราก็เอาไว้ในบ้านนี่แหละ เราก็สามารถกดให้มันส่งเสียงออกมาได้ด้วยนะ เราจะได้ตามหามันง่ายๆไง ตัว GPS นะครับก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำหายหรือว่าไปทำตกไว้ตรงไหนเนี่ย รับรองว่าเราหาเจ้าตัวนี้เจอแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับตัวกระเป๋าตังค์ยังมีช่อง RFID card โดยเฉพาะทำให้เรานั้นไม่ต้องหยิบ RFID card ออกมาสแกนบ่อยๆนั่นเองครับสำหรับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4,300 บาท ถ้าเทียบกับความปลอดภัยก็คุ้มละครับ โอ้โอ้ใครยังไม่มีแฟนช่วยถือของเวลาไปช้อปปิ้งบ้างไหมเอ่ย ขอแนะนำจิต้ามินิหุ่นยนต์ช่วยถือของที่จะทำให้ชีวิตติดช็อปของเรานั้นสะดวกสบายมากขึ้น เพราะว่าเรานั้นไม่ต้องถือของพะรุงพะรังเองอีกต่อไปแล้วนะครับ โดยเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นั้นจะมีกล้องพร้อมกับระบบ AI ที่จะคอยตรวจจับเจ้าของ และจะคอยเดินตามด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือก็คือความเร็วเท่าคนเดินเท้านั่นเองครับ ตัวหุ่นยนต์นั้นสามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้ผ่านบลูทูธหรือว่า Wi-Fi ทั้ง 2.4 และ 5.0 กิกะเฮิรตซ์เลยครับ ตัวหุ่นยนต์สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 7 ชั่วโมง ระยะเวลาชาร์จแบตประมาณ 2 ชั่วโมง และเมื่อเรานั่งอยู่กับที่นะครับ หุ่นยนต์ก็จะเข้าสู่โหมดพักการทำงาน และหากเราต้องการปลุกน้องก็แค่แตะเบาๆเท่านั้น นอกจากนี้นะครับตัวหุ่นยนต์ก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย เมื่อตัวหุ่นยนต์นั้นติดปัญหาหรือมีระยะห่างจากเราเกินไป ก็จะทำการแจ้งเตือนไปที่มือถือของเราด้วยนั่นเองครับ เพราะงั้นไม่ต้องกลัวว่าน้องจะหลงทางหรือว่าเราจะหาน้องไม่เจอเลยล่ะครับ แต่ว่าก็ว่าเถอะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างมีแฟนกับซื้อเจ้าตัวเนี้ย อันไหนจะคุ้มกว่ากัน เพราะว่าราคาน้องนั้นอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทไทยเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับผมนะครับ เป็นคนโสดไม่มีแฟนก็คงต้องเก็บตังค์ซื้อน้องเอาแล้วล่ะครับ ใครใส่แว่นแล้วเจอปัญหาฝุ่นเกาะเลนส์หรือว่าเลนส์เลอะคราบต่างๆแบบผมกันบ้างครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องกดไลค์ให้กับไอเทมชิ้นนี้แน่นอนกับ Peep by Carbon Clean โดยเจ้าตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดแว่นตานั่นเอง อันเล็กๆนะครับพกพาได้สะดวกมากๆเลย ตัวพีฟนะครับจะมาพร้อมกับแปรงสำหรับปัดฝุ่น ตัวขนแปรงเนี่ยนุ่มนิ่มไม่ทำลายเลนส์แว่นตาแน่นอนครับ และเมื่อเราปัดฝุ่นเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาตัวผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับที่อยู่อีกด้านหนึ่งของตัวพีฟเนี่ยมาเช็ดทำความสะอาดคราบมันต่างๆที่อยู่บนเลนส์แว่นตาของเรา เพียงเท่านี้นะครับเจ้าแว่นตาของเราก็จะสะอาดใสแล้วก็เคลียร์เหมือนกับตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเลยล่ะใครนะครับที่อยากได้มาติดตัวเอาไว้ตัวนี้นะครับมีขายบน Shopee และ Lazada ด้วยนะ ราคาเพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นเอง เอามาติดตัวไว้ทำให้แว่นเราเนี่ยใสปิ๊งตลอดเวลากันไปเลย ใครชอบทำคอนเทนต์ต่างๆ ลงโซเชียลแล้วก็ต้องไปหาไอเทมชิ้นนี้มาไว้ใช้กันแล้วล่ะครับกับ OBS Bot Me ขาตั้งกล้องอัจฉริยะที่จะช่วยให้เรานั้นทำคอนเทนต์ต่างๆ ได้ง่ายและหลากหลายมากขึ้น เพราะว่าขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ AI และกล้องเลนส์วายที่จะคอยติดตามตัวเรา ไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนกล้องก็จะตามจับภาพเราแบบ 180 องศากันเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญนะครับ เจ้า OBS Bot Me ไม่จำเป็นต้องใช้แอปในการควบคุม เพราะว่าตัว AI เนี่ยจะเรียนรู้และติดตามตัวเราง่ายๆ เพียงแค่เรายกมือขึ้นมาสั่งการเท่านั้นครับทำให้เรานั้นเลือกใช้แอปกล้องที่เราต้องการได้เลยครับ โดยเจ้าตัว OBS Bot Me ก็วางขายในราคา 5,990 บาท บอกเลยนะครับว่าเหมาะสำหรับเหล่าอาจารย์ที่สอนออนไลน์รวมถึงเหล่าผู้รักการทำคอนเทนต์มากๆเลยล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเหล่า gadget ที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบ gadget อันไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และเหล่าพี่ๆทีมงาน StepGeek กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย